มีผู้รู้หลายท่านเคยบอกเอาไว้ว่า จิตของคนเรานั้นเปรียบเสมือนกับเครื่องรับวิทยุหรือโทรทัศน์ คือมีทั้งเครื่องรับและเครื่องส่ง หากคลื่นจิตที่ส่งออกอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน ก็จะจูนคลื่นกันติดได้ง่าย เครื่องรับก็จะสามารถรับสารหรือข้อความต่างๆได้ แต่คุณภาพของสารที่ได้รับมานั้นจะชัดเจนหรือพร่ามัว ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครื่องรับด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับคลื่นจิตของผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรม ย่อมรับการสื่อสารต่างๆได้ยาก อาจเพราะมีสนิมเกาะหรือเกาะชำรุด เนื่องจากขาดการเอาใจใส่ดูแล หากอยากรับการสื่อสารได้ชัดเจนและแม่นยำก็ควรหมั่นปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิอยู่เนืองๆ มุกดาเป็นหญิงสาวที่ชื่นชอบการปฏิบัติธรรม แต่ก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากนัก เธอเพียงแค่ทำสมาธิเจริญภาวนาในทุกคืนก่อนนอน แม้ใช้เวลาเพียงไม่นาน แต่เธอก็คิดว่าทำวันละนิดวันละหน่อยเพื่อให้เกิดความคุ้นชิน ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เปรียบเสมือนการขนทราย แม้การขนครั้งละน้อยนิดสักวันก็จะได้ทรายกองโต ฉันใดก็ฉันนั้น คืนหนึ่งมุกดาฝันว่า เธอนึกอยากกินมันปิ้งหรือกล้วยปิ้ง ที่ราดน้ำกะทิข้นๆหวานๆเป็นอย่างมาก เธอฝันติดๆแบบนี้กัน2คืน เลยคิดในใจว่าน่าจะเกี่ยวกับใครสักคนในกลุ่มเพื่อนสนิท เธอเล่าฝันเรื่องนี้ให้อิงฟ้าซึ่งเป็นแฝดจิตของเธอฟัง ซึ่งช่วงนั้นอิงฟ้ากำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่พม่า อิงฟ้าได้ฟังก็รู้สึกแปลกใจ เพราะเธอเองก็ฝันเช่นนี้เหมือนกัน คิดว่าน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างต้องการสื่อสารเป็นแน่ เมื่อเธอกลับจากการท่องเที่ยวทันทีที่ถึงบ้าน เธอก็พยายามหามันปิ้งและกล้วยปิ้ง แต่ก็หาไม่เจอสักอย่าง สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจถวายกล้วยบวชชีในน้ำกะทิข้นๆ ส่วนมันปิ้งลูกกลมๆก็เอาไข่ต้มสีขาวไปแทน ถือว่าแก้ขัดไปก่อนที่เหลือค่อยว่ากันใหม่ ล่าสุดมุกดาฝันว่าเธอเห็นถึงทำเลหรือสถานที่แห่งหนึ่ง คล้ายว่ากำลังจะมีปัญหา อาจมีบางจุดที่เป็นจุดบอด ทำเลพื้นที่ตรงนั้นอาจทำอะไรไม่ได้เลย เพราะเจ้าของหวงเจ้าที่แรงก็เป็นได้ เธอเขียนเล่าฝันนี้ไว้ในกลุ่มเพื่อนสนิท จากนั้นไม่นานเพื่อนก็มาคอมเมนต์ว่าเจ้าของที่ดินคนใหม่ที่เพิ่งซื้อไปกำลังขุดดินสำหรับทำโครงการใหญ่บางอย่าง แต่ก็ต้องยกเลิกโครงการไปแบบกระทันหัน เพราะมีปัญหาบางอย่างที่เคลียร์กันไม่ลงตัว ความเสียหายในครั้งนี้นับว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าใครติดตามอ่านนิทานฝันในหลายๆ EP ที่ผ่านมาจะรู้ว่ามุกดาและอิงฟ้ามีความผูกพันเชื่อมโยงกันแปลกๆ แม้แต่ครั้งหนึ่งซึ่งอิงฟ้าได้โพสต์ข้อความที่หน้าเฟซของตัวเอง แต่ข้อความนั้นกลับเป็นหน้าจอของมุกดาแทน ทั้งที่ไม่ได้มีการแชร์หรือคัดลอกข้อมูลใดๆไปทั้งสิ้น ถ้าหากมองทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็อาจคิดได้ว่ามันน่าจะเกิดจากการรวนของระบบคอมพิวเตอร์ก็เป็นได้ แต่สำหรับคนที่อยู่ในสายจิตวิญญาณการตื่นรู้สายมูเตลู หรือคนที่มีความเชื่อในสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ก็อาจมองได้ว่ามันเป็นเรื่องของความบังเอิญที่ไม่บังเอิญเป็นแน่ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้